โดยเฉพาะคนร้ายมักจะเข้าไปโจรกรรมรถจักรยานยนต์อยู่บ่อยๆนะคะแต่ว่าคราวนี้ไปขโมยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
ค่ะ
Honda Zoomer X ถือว่าเป็นรุ่นที่กำลังเป็นเป้าหมายของคนร้ายหลายรายเลยนะคะ
ค่ะ
โดยคนร้ายรายนี้ใช้วิธีการนะคะตัดประตูกุญแจหอพักในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเข้าไปโจรกรรมรถจักรยานยนต์คันนี้ได้สำเร็จก่อนที่จะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพักที่ไม่มีชื่ออยู่ในพื้นที่หมู่ที่
ค่ะ
7 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะที่สามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าหอพักแล้วหนึ่งในคนร้ายค่ะคุณผู้ชมก็ได้ไปตัดประตูกุญแจรั้วเข้าไปโจรกรรมรถจักรยานยนต์ Honda Zoomer X สีชมพูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลค่ะ
นางสาวซาลิตารักษาสินเจ้าของรถให้การนะคะว่ากลับมาจากทำงานที่ตลาดใหม่ชลบุรีก็ขี่รถจักรยานยนต์ Honda Zoomer X สีชมพูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดไว้ที่หอพักตั้งแต่ช่วงหัวค่ำค่ะแต่พอตื่นมาตอนเช้าก็ตกใจรถของตัวเองเนี่ยหายไปแล้วนะคะก็รีบไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางหอพักปรากฏว่าเห็นคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนมาตัดกุญแจหน้าหอพักช่วงเวลาประมาณ 3:36 น.แต่ขณะนั้นเนี่ยมีรถยนต์ผ่านมาพอดีคนร้ายก็หลบไปก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะมาลงมือก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
ค่ะ เขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ในลักษณะดังกล่าวนะกำลังเป็นที่ต้องการของแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์โดยเกิดคดีโจรกรรมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อนี้แล้วก็ลักษณะใกล้เคียงกันจำนวนมากในหลายพื้นที่ก็นำมาเตือนภัยคุณผู้ชมให้ระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับที่มีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อนี้กำลังเป็นที่เป้าหมายก็หาเครื่องล็อกอะไรให้มาแน่นหนานะคะเพื่อที่จะป้องกันการโจรกรรมได้ส่วนหนึ่งนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะแล้วก็เวลาที่จะเลือก